เออเอาตื่นกอกหนึ่งกอง ล่าสุดได้ข่าวว่าไปขึ้นเวทีกับรุ่นใหญ่มาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ไปขึ้นเวทีกับศิลปินท่านใดคะ
กับพ่ออ๊อตค่ะ อ๊อต โฟร์เอส
โอ้โห ระดับเจ้าของค่ายเนี่ยงานอะไรงานอะไรงานประเภทไหน
งานเจ้าพ่อศาลหลักเมืองค่ะ
อ๋อไปไปสวัสดีไปกราบพ่อไหม
ตอนแรกจะไปสวัสดีเฉยๆค่ะ จะไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปร้องแต่ว่าพ่อก็บอกว่าสักเพลงสิ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบ
อ่าสักเพลงสิ
ใช่
อ่าแล้วร้องเราร้องได้ร้องไหม
ร้องค่ะ
ร้องกี่เพลงคะ
ร้องหนึ่งเพลงค่ะ
หนึ่งเพลงพอหนูปรากฏตูนเวทีคนเขาจำหนูได้ไหม
จำได้ค่ะ คนกรี๊ดด้วย แล้วก็
เออ
แล้วก็เวทีมันสูงมากค่ะ หนูก็นั่งลงแล้วเขาก็ให้พวงมาลัยค่ะ
เออ
แล้วก็มีถ่ายรูปด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อคนกรี๊ดใหญ่เลยต้อนรับหนูเรียกชื่อต้นข้าวต้นข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีความสุขไหมวันนั้นได้รับใช้คนดูเยอะๆ
มีความสุขมากจนไม่อยากร้องหนึ่งเพลงค่ะ อยากร้องหลายๆเพลง
<laughs> เขาเป็นงานขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เออ